นะครับผมนี่นะครับโอ้โหหล่นนะ นี่นะครับผมมานะครับนี่เขาจะใส่ซองจะบางนะครับผมเพราะว่าผมสั่งใบเดียวแล้วก็เป็นลายเซ็นนะครับผมการ์ดมัน ไม่หนามากนะครับ อ๋อข้างหลังนะครับเป็นการ์ดแถมนะ มาเดี๋ยวเรามาดู กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน
Got a thing for you and I can't let go.
นะครับผมนี่เราแกะออกมาแล้ว นะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนี้จะเป็นการ์ดแถมนะครับสั่งหนึ่งใบก็จะแถมการ์ดนะครับก็เป็น กาวิงบาซูนูนะครับผมของเซาแทมป์ตันนะครับ ปี 2022-23 นะครับพรีเมียร์ลีกนะครับผม นี่โอ้โหเป็น ผู้รักษาประตูนะครับผมเป็น rookie ด้วยนะครับเป็นปริซึม